ฉันโดนอะไรไม่รู้ขาวๆเมื่อกี้แต่ไม่ตายนะเลือดไม่ลด
โดนช็อตพี่โดนช็อต
อันนี้มันเล่นไม่เป็นไม่เป็น
ถ้าโดนช็อตเยอะๆอ่ะเราจะแบบหลอนยืนกรีดเองอะบอกตำแหน่ง
อ๋อ
อันนี้มันเล่นไม่เป็น
อุ๊ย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 มันมาหาฉันอีกแล้วทำไมมาจูให้ฉันมาจูหรือ
<laughs>
เฮ้ย
ดูแล้วเล่นไม่เป็น น่าจะเพิ่งเล่นแหละ โหเล่นตัวหินเลย
อ้าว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 
ใช่ด็อกเตอร์เหรอ
อ้าวโดนช็อตอีกแล้วจ้ะ
แต่เหมือนจะไม่ใช่
ช็อตอีกแล้วจ้ะ
เราก็เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเล่นตัวหินเลย
โอ๊ย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
โอ้ยอะ
โดนอีกแล้วอ้าวล้ม
โอ้ ล้มหนึ่ง
<sighs> อ้าว เอ บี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 
อ๋อฮิวไม่ได้เหลืออีกนิดเดียว
มันพังเครื่องด้วยอะ
เข้ามาดิแก๊ป
จริงๆ
เอาพี่ฮิวก่อน
อุ๊ยมันมานู่นน่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไล่อยู่
อ๋อ
ไล่บอลอยู่ไอ้เปิดรูปมือบีบอะอะไรสักอย่างนี่คืออะไร
ใช้ของใช้ของแล้วของมันจะลดเร็วขึ้น
อุ๊ยมี overcharge ด้วยว่ะ
เลย
ไม่เห็นผีเลยอ๋ออยู่ไกลอุ๊ยอุ๊ยมัน warp มานี่เหรออ๋อมันหลอนมันหลอน
มันหลอนหรือมึงหลอน
เออ กูหลอนเนี่ยแหละ
อู้ระเบิด
โดนจนหลอนไปหมด
วิ่งยาวไปเลย
เรียบร้อยทิ้งไปแล้วจ้าอ้าวจะเอาอีกรอบเหรอมาดิรอบนี้ต้องลงสามสองหนึ่ง
ตึกตึกตึกเอามันไป
งงอะเด้ เอา
ใจนิ่งใจนิ่ง เออ
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
สอง
เครื่องเดียว
พี่แอลจะเสร็จแล้ว
เครื่องเดียว
อยู่หน้าบ้านเล็ก
มันอยู่ไหนวะ
บ้านเล็กพี่
อุ้ยอุ้ยขอเสียงหน่อยขอ
ตรงที่เขากรี๊ดนี่เลย
โอเค
เสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเอ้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 ยวาร์ปกลับที่เดิมไอ้บ้าเอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตกกระจาย
นี่ใครอะพี่ อยู่ไหนนี่
วิ่งมาเลยพี่วิ่งมาเลยพี่
มามามา
นิดเดียวเสร็จใช่ไหม
โอเค หน้าแตก
ตึกตึกตึก
พี่มันมาพี่หนีก่อนเร็ว
อืม
พี่เออผิดทาง
อีหยา
เห็นใครแล้วตรงนั้น
อ๋อบอลล่อไปแล้ว
เอ๊ะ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 
มันไม่เอาผมหรอก
เอ้ยสวัสดีวัยรุ่น
กลับไป
ว้าวว้าว
กลับพี่กลับพี่กลับมาเครื่องเดิม
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยโดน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 หนึ่งดอก
แต่งตัวเหมือนกันเมื่อกี้งง
สวัสดีนายจำเราได้ใช่ไหม
เล่นไม้ไปเลย ขึ้นเครื่องแล้ว
นายจำเราได้ใช่ไหมโอ้
มีคนล้มข้างๆ
ใช่ใช่พี่เอล
ตรงนี้ไม่มีให้กระโดดหรอกนะจำผิด โอ้ไม่ เดินไวเลยเดินไวเลย
ไหน
เดี๋ยวเขาไปช่วย
มันกำลังมานะ
ปั่นให้เสร็จเลยก็ได้นะ
โอ้
กำลังปั่น
มี อะดรีนาลีนอยู่ แทงหลังก็มี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยตีไรตีไรยินดีโด
อะดรีนาลีนพุ่งเลย
วู้ฮู้วู้ฮู้ว้าว เอางงกันดิ งงกันดิ โอ้โห วิ่งสวนมองไม่เห็นเหรอเนี่ย เอาจริงดิ
อาจจะเครียดแค้นและอยากได้คนคนเดียวก็ได้ เลยเป็นมองไม่เห็น <laughs> มันมาหน้ามาทาง
อีกฝั่งกำลังเปิดนะ
เปิดประตูอยู่ โอเคงั้นออกเลยใช่ปะ
ออกไปเลย เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำ quest ได้เสร็จก่อนดีกว่า
มี quest ด้วยเหรอไม่รู้
ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งเถอะนะ ขอถอนขอถอนอืมนี่แหละเสร็จแล้ว
ค่อยรับ
quest
ตามเอล
วู้ฮู้ว้าว
<laughs> สงสารเขา ว
เหมือน <chuckles> เหมือนหนูติดจั่น
อุ้ยวู้วู้วู้ว้าว
อ้าว อ้าว
ว้าว
โนวันปะน่ะ
ว้าว
โนวันดิรออะไรอะ
จริงเหรอ
เออ
มีได้ไงวะ
อ้าว มีคนแตก
แล้วออกมาแล้ว
คนแตกจ้า
แล้วดิ้นไม่ได้ด้วย
ยืนเฝ้าเลยอะ
มันดิ้นไม่ได้อยู่แล้วตายแล้ว
คนออกหมดแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่มีโนวันนะกล้ากล้าช่วยไหม
โอ้โหไม่รู้นะน่ะ <chuckles> เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นคือฟาดไข่ตั้งแต่ประตูเสร็จอะโถการ